สวัสดีครับพบกับรายการกิจ กับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ วันนี้ว่าจะไม่คุยเรื่องนี้แล้วนะ เรื่อง เวทีประกวดนางงามเรื่องมิสแกรนด์นะครับเพราะว่า ดูแล้ว แฟนคลับของผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้นะครับแต่อดที่จะคุยไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นควันหลงจริงๆก็คือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ คุณจุติไกรฤกษ์ซึ่งเป็นคนพิษณุโลกนี่ครับ ก็ออกมา ต่อว่า ต่อว่าใครครับก็ต่อว่าคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล ต่อว่า กระบวนการในการจัดประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ต่อว่าอะไรครับต่อว่าหาไม่เป็นไม่เป็นกลาง คำถามบูลลี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณจุติบอกแบบนี้นะแต่จริงๆไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนเดียวครับบูลลี่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย และคำถามก็เป็นคำถามชี้นำ แล้วก็พูดไปทำนองว่าผู้ที่ ตอบคำถามเนี่ยคือผู้ที่ประกวดมิสแกรนด์ทั้งหลายก็พูดเอาใจ คุณณวัฒน์เพราะเขามีธงอยู่แล้ว คุณณวัฒน์มันอยู่ข้างประชาธิปไตยอยู่แล้ว อยู่ข้างพรรคเพื่อไทยอยู่ข้างพรรค ก้าวไกล ก็อยู่ข้างพรรคฝ่ายค้านในอดีตอยู่แล้ว และคุณณวัฒน์ก็ไม่ชอบพรรครวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐ และพรรคที่อยู่ในร่วมรัฐบาลอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องจริงที่คุณณวัฒน์เขาก็เปิดตัวมาโดยตลอด ก็เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องสำคัญจริงๆที่ ที่คนที่ประกวดมิสแกรนด์ ก็ต้องพูดเอาใจคุณณวัฒน์ อยู่จะมาพูดแบบชื่นชม ลุงตู่ดีอย่างนั้นลุงตู่ดีอย่างนี้ ลุงป้อมดีอย่างนั้นลุงป้อมดีอย่างนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้จริงเพราะว่า จะพูดให้ ตัวเองไม่ได้คะแนนได้ยังไง ใช่ไหม นะครับ แล้วยังไงอะ ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ออกมาพูดเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ท่านเป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านก็นำมาเสนอเรื่องนี้ถูกแต่อีก หัวโขนหนึ่งท่านยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ และกระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ต้องสร้างความเสมอภาคสร้างความเท่าเทียม กันอยู่แล้ว นะครับ จริงกระทรวงนี้นะถ้าได้รัฐมนตรีที่ทำ พี อาร์ เก่งๆนะแล้วก็รัฐมนตรีที่มีทีมงานดีๆนะสามารถ สร้างคะแนนเสียงได้เยอะมากเพราะมันกระทบกับผู้คนกระทบกับผู้คน แต่สี่ปีที่ผ่านมามันเงียบมากเงียบจริงๆมีกิจกรรมเยอะแยะก็จริงแต่ไม่มีใครรู้แล้วไม่เป็นกิจกรรมอะไรที่แม่ง มันต้องโฉงฉางต้องโผงผาง สักหน่อย มันถึงจะดีแล้วก็เสียดาย เสียดายจริง ก็เลยเหมือนกับไม่มีผลงาน ในการหาเสียงก็ไม่รู้จะไปหาเสียงยังไงเพราะไม่มีอะไรจะคุยโม ใช่ไหมก็ต้องมาเล่นงาน คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลแล้วก็ไม่ได้มีผลดีกับพรรครวมไทยสร้างชาติหรอกครับ ไม่ได้มีผลดีอะไรทั้งสิ้นจริงๆเพราะว่าคนดูเขาก็รู้คนชมเขาก็รู้ เขาไม่ไปเชื่อหรอกครับ ว่านางงามมันพูดอะไร เขาไม่ไปคอยตามหรอกครับ คุณณวัฒน์จะพูดอะไรเขาไม่ไปคอยตามหรอกครับมันก็คือทางใครทางมัน ส่วนมากก็คนที่ชอบณวัฒน์ ก็จะไปทางนั้นอยู่แล้วแฟนคลับเขาก็จะเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่ดีนะผมจะบอกท่านรัฐมนตรีนะว่า มันมีเวทีแบบนี้มันดีอ่ะ มันดีมันทำให้คนน่ะ อย่างคนที่มาประกวดมิสแกรนด์หรือประกวดนางงามเวทีอื่นก็ตาม คนเหล่านี้เป็นคนที่มีความโดดเด่นนะอย่างน้อยสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดขึ้นไปหุ่นต้องดีนมเป็นนมก้นเป็นก้น แล้วก็มีความรู้ด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ได้สวยแล้วโง่นะ เดี๋ยวนี้สวยแล้วโคตรฉลาดการคำตอบฉะฉานมีความมั่นใจในตัวเอง และคนเหล่านี้ไม่ไม่ใช่ว่าไปเป็น ไปเป็นมิสแกรนด์แล้วจะต้องไปเป็น เป็นดาราไปเป็นนักร้อง ไม่ต้องนะคนเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนก็โดดเด่น ไปเล่นการเมืองเป็นนายกอบตก็โดดเด่น อะเป็นนายกเทศบาลก็โดดเด่นเป็นนายกอบจก็โดดเด่นหรือจะเป็นเป็นสสก็โดดเด่นไปถึงขั้นเป็นรัฐมนตรียังได้เลย เพราะน้องๆเหล่านี้มีความกล้าแล้วก็เรียนรู้เรื่องการเมืองด้วย คือใครจะมาประกวดมิสแกรนด์เนี่ยก็ต้องไปศึกษาเรื่องการเมือง ก็ต้องไปดูไปศึกษา มันก็จะทำให้ เยาวชนเรามันพัฒนาขึ้นมา พัฒนาขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆและคนเหล่านี้พอสนใจการเมืองแล้วไม่รู้เขาจะอยู่ข้างไหนก็แล้วแต่เวลาเขาโพสต์อะไรออกไปเขานำเสนอออกไปก็จะมีคนตามเพราะเขาเป็น เป็นเน็ตไอดอลอยู่แล้ว มันก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้คนแตกตื่นคนที่อยู่ในกองเชียร์คนที่อยู่ในแวดวง นักร้องนักแสดงดารานางงามเนี่ยก็ได้มาเรียนรู้เรื่องการเมืองบ้าง มันก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้การเมืองก็จะถูกพัฒนาถูกจะยกระดับขึ้นไป นะครับ เพราะงานนี้ก็คุณจุติไกรฤกษ์ก็พลาดนะครับจริงๆผมเคยคุยกับท่าน แต่ไม่ได้สนิทกันนะครับแต่ท่านฐานะที่ท่าน เป็นคนพิษณุโลก คือตระกูลท่านก็อยู่พิษณุโลก แล้วท่านเป็นคนดีคนเรียบร้อยแล้วก็ ก็อัธยาศัยใจคอดี นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมที่ผมมีประสบการณ์มา เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับในช่องกริชโพสต์ชาแนล มาชื่อซื้อน้ำหอมผมด้วยนะครับตอนนี้หาเงินครับ หาเงินเยอะๆเลยมีอยู่สองคดี ยังไม่จบนะครับ คดีที่ศาลอาญาธนหนึ่งคดีและคดีที่ ศาลสมุทรปราการอีกหนึ่งคดีก็คดีเกี่ยวกับ YouTube เนี่ยครับเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท โดยการโฆษณานะครับสองคดีก็ต้องเดินทางไปบ่อยก็เลยต้องใช้เงิน ก็ต้องหาเงินนะครับ เพราะผมสู้คดี ก็ซื้อน้ำหอมผมหน่อยครับห้าร้อยเก้าสิบบาท ชื่อว่ามนตานะครับเป็นน้ำหอมสายมูเตรูตอนนี้ก็ แถม ลิปสติกนะครับแล้วก็แถมยาหมองน้ำเทวดาสุดวัดโพนะครับซื้อหนึ่งแถมสอง เลยทีเดียวสำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับ เลขบัญชีจะขึ้นหลังจากที่ผมพูดจบนี่ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมจนจบ ขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน